โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมโต้นะครับผม และนี่ก็คือเกม Last Day of June นะครับ part น่าจะ part สุดท้ายแล้วนะ ถ้าให้ผมเดาอะก็เหลือแต่คุณปู่แล้วใช่ไหมโอเค งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า ไปดูความทรงจำของปู่กัน อุ้ย โอ้โห มาถึงก็ <laughs> หลอนๆนะ <laughs> โอ้โห น่าสงสารอะ คือแบบโมโหอะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปแก้ไขคนสุดท้ายนะซี ไปซี เราไปดูกันโอกาสสุดท้ายแล้วนะ Remember ไปดูกันว่าทำไมจูนถึงยังไม่รอดสักทีนะครับ ของเด็กชายโอเค ของพี่สาวโอเค ของคุณลุงโอเค ไหนดูของคุณปู่ วิพายุเข้าหนักเหรอ เฮ้ยพายุเข้าหนักแบบบังถนนเลยอะ อุ้ย โอ้ยดอกไม้ ไม่ใช่ดอกไม้ใบไม้ โอเค เอาไม่ออกครับ เพราะว่ามันอยู่นั้น อุ้ย ฟ้าผ่า ฮะ ฟ้าผ่า ลุงเป็นทอ <laughs> ฟ้าผ่ามันเกี่ยวกับคนเหรอ เอ้ย หรือลุงไปทำอะไรให้มันแบบล่อฟ้าวะ ไม่นะ ลุงไม่ใช่ทอนะ เอางง อุ้ย อุ้ยอึ้งเลย ฟ้าผ่า เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับคนแล้วนี่นา ใช่ไหมซี เพราะว่าสุดท้ายยังไงจูนก็ต้องตายเหรอ โห อึ้งเลยครับ ถึงกับอึ้งเลย น่ากลัว <laughs> แอบน่ากลัวเหมือนกันนะ โห แขนตกเลยครับ โอเค กลางคืนแล้ว อุ้ย อะไรอะ อ๋อ นี่คือ อ๋อ ภาพข้างนอก ภาพข้างนอกบ้านคือความทรงจำ อันนี้คือประตูข้างหลังเราพอดีนะครับ ตรงตีนบันได น่ากลัว แอบน่ากลัวเหมือนกัน ไป ซีเราไปดูกัน เฮ้ย โอ้โห ล้าว นี่มัน multiverse แล้ว <laughs> multiverse จะมีซีอีกคนมาเปล่า ซีอีกจักรวาลหนึ่งที่จูนไม่ตายครับ <laughs> เฮ้ย ไม่มีความทรงจำอะไรให้ดูเลยครับทุกคน มีแต่ให้ไปที่รูปคุณปู่อย่างเดียวเลย โอ้เราคงต้องไปใช่ไหม โอเค ได้ เอาไว้ซี เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้เขาเริ่มถอนหายใจแล้วอะ โอเค ที่รูปคุณลุงนะครับ เอ้ย รูปคุณปู่นะครับ นี่ โอเค แตะไปดู เริ่มท้อแล้วอะดูดิ ไม่เหมือนแรกๆตอนที่แบบ เข้าไปที่รูปของเด็กชายกับรูปของพี่สาวอะ โอเค รูปคุณปู่แล้ว โอ้โห โคตรโคตรหลอนเลย Save her เฮ้ย มันมี question mark อะอยู่ข้างหลังคำว่า save her อะน่าจะแบบช่วยเธอเหรอ อย่างนี้ป่ะ จะช่วยเธอไหมอุ้ย ไม่ช่วยเหรอ มันเป็นฟ้าผ่า ผมว่าซีกำลังคิดอยู่แน่เลยว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับคุณปู่นะ แตะดูดีคือแบบแตะแบบ ไม่อยากแตะครับ แตะแบบหมดอะไรตายอยาก ขีดเขียนเสียงขีดเขียน เสียงร้อง อ่ะฮะ เฮ้ย ทำไมรอบนี้แบบร้องแบบเหมือนโดนทำร้ายอ่ะ หรือไม่ก็แบบอุทานแบบ ร้องออกมาแบบเพราะโกรธ อ่ะมาแล้ว คุณลุงทำอะไรอยู่ คุณลุงเป็นช่างซ่อมนาฬิกาหรือเปล่ามีนาฬิกาอยู่ข้างหลัง เฮ้ยกล่องของขวัญเฮ้ย ลุงทำกล่องของขวัญให้จูนนี่นะตอนแรก ข้างในมีอะไรกันแน่ข้างในมีผลตรวจครรภ์ว่าท้องหรือเปล่าหรือเป็นอย่างอื่น นี่ไงวนมาที่ตอนแรกพอดีเลยเหมือนที่ผมพูดไว้ อ่าฮะอ่าฮะ เคาะเคาะแล้วจูนก็จะเปิดใช่ไหม โอ้ยจูน กล่องมาแล้วหลานเอ้ย โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ มีอะไรเหรอเบาๆนะครับปู่ สีเขาหลับอยู่ อ่ะนี่อ่ะของขวัญที่สั่งทำนะ ขอให้เซอร์ไพรส์สำเร็จแหละหลาน เฮ้ยเสียงอะไรอะตุบๆเสียงหัวใจเต้นเหรอ มาวางไว้ตรงนี้ แต่ก็ ไม่เอาจะไปเซอร์ไพรส์ที่นู่น ถ้าตามเรื่อง เราต้องประติดประต่อให้ดีๆครับ โอเคไป อุ๊ยแผ่นดินไหว เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงจูนร้องด้วยอุ๊ยอ้าว ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยผมเริ่มงงแล้ว คือยังไง คือทุกคนไม่เกี่ยวเหรอ อะไรอ่ะก็กลับมาที่ปู่ทำของขวัญเหมือนเดิมปู่เป็นตัวแปรสำคัญจริงๆเหรอ แล้วตะกี้จูนร้องแบบ ทรมานจริงๆอ่ะ เดินไปที่บ้านจูนเหรอ ก่อนที่จะให้เราเดินเมื่อกี้เนี้ยเหมือนที่มองไปที่บ้านจูนแล้วก็ให้คิดแป๊บหนึ่งอะว่าจะไปดีหรือเปล่า ถ้าไปแล้วให้ของขวัญสุดท้ายก็วนไปที่เดิมวะ จูนก็เอาไปวาง จูนก็เอาไปวางแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ แล้วก็วนกลับไปสุดท้ายก็ ขับรถออกไปแล้ว3คนแรกไม่เกี่ยวอะไรเลย สุดท้ายจูนก็ตายเงี้ยเหรอ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงจูนร้อง ร้องแบบทรมานครับ เฮ้ย อ่ะฮะอีเวนต์ลุงให้ของขวัญเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ ไม่แล้วมันมีแค่อีเวนต์เดียวด้วยครับ ตอนแรกยังมีหลายอีเวนต์ให้ทำเลยของคุณปู่อะ จะไปบ้านจูนดีไหมเหรอ อุ้ยปู่เดินเร็วอุ้ย อะไรอะ ห้ามไปเหรอ ห้ามไปครับตรงนี้ห้ามไป เมื่อกี้ก็ตกใจเลยกดเดินเร็ว แล้วก็มีแผ่นดินแยก ออกไปทางนี้เหรอ โอเค โอเค อ่าฮะ กันไว้ โอเค สรุปคือ เหมือนมันจะกันไม่ให้เราไปบ้านจูนหรือเปล่า เฮ้ย ไปทางนี้ได้นะ ได้ไหม ฮะ บ้านใครถล่มเนี่ย บ้านไอ้หนุ่ม บ้านเด็กถล่มอะทุกคน โอเค ไหนขอขึ้นไปเก็บความทรงจำของลุงแป๊บนะ ของคุณปู่ ของคุณปู่ คุณปู่ก็คือมีภรรยานะครับ แต่ภรรยาก็น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือให้เดาอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณปู่เนี่ย จริงๆเป็นพ่อ ของจูนหรือเปล่า หรือเป็นพ่อของซีหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองไปข้างหลังตรงนี้หน่อย มันมีประตู นี่ ได้ไหม ไปได้ไหม มีกุญแจ คุณปู่มีกุญแจ เฮ้ย ความทรงจำอีกแล้ว เฮ้ย ตรงนี้เป็นที่ของคุณปู่หมดเลยหรือเปล่า หมายถึงว่าที่ที่คุณปู่เดินคนเดียว เฮ้ย มันประติดประต่อกันแบบปุ๊บปั๊บเลยครับ อ๋อ นี่ไง ก็คือคุณย่าเขาเป็นคนปลูกดอกไม้ เขาเป็นคนชอบปลูกดอกไม้ใช่ไหม คุณปู่ก็เลยห่วงดอกไม้ไปด้วยนี่ไง อันนี้ก็คือคุณปู่มาช่วยคุณย่านะครับ โอ้ น่ารักจัง ผมหวังว่าคุณปู่จะไม่ใช่ตัวการนะ อุ้ย หลุมศพเหรอ เฮ้ย ผมว่าใช่ครับทุกคน อันนี้เป็นหลุมศพของพ่อของคุณลุงเขา ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นเพื่อนกับคุณปู่หรือเปล่า แบบน่าจะรุ่นเดียวกันนะครับ ถ้าพ่อของคุณลุงเขายังอยู่ เฮ้ย อันนี้คืออะไร หลุมศพใครครับ หลุมศพคุณย่า โห ดีนะเดินมาตรงนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นที่ที่มาเคารพศพ ของทุกคนนะ คิดถึงคุณย่านะ คุณปู่เขาก็อยู่คนเดียว เฮ้ย เข้าทางนี้ได้ปะ เข้าทางนี้ได้ปะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม คุยกับไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม คุณปู่ นั่นอะไรอะครับ นั่นอะไรอะไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อย่ารู้เลย อย่ารู้เลย <laughs> อย่าเสือกเลย <laughs> โอเค เคาะประตู เฮ้ย อะไรอะ ยังร้องอยู่เลยอะ ไม่ได้ มันไม่ได้ ให้ของขวัญไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย ถ้ากลับเข้าบ้าน อ่ะ กลับเข้าบ้านได้ ถ้าเอาของขวัญไปวางเก็บล่ะ โอ้ย นี่ไง ช่างซ่อมนาฬิกาจริงๆด้วย มีอะไรอีกไหมนะ รูป ดอกไม้สีชมพู ไม่มีแล้วอะครับทุกคน ไม่มีเลยครับ ไม่มีแล้วครับ เฮ้ย ข้างบนนี้ ขึ้นไม่ได้ เอาโถ อ่ะ เปิดประตูตรงนี้ได้ โอเค เดินเข้ามาทางนี้ ตรงนี้ห้ามเข้า ก็คือต้องเดินอ้อมข้างหลังบ้านเท่านั้นใช่ไหม <gasps> โอ้โห ที่เคารพหลุมศพหายครับผม หายไปเลย อะ บ้านพี่สาวก็หาย หรือว่าความทรงจำของซีจะค่อยๆหายไปทีละคนทีละคนเงี้ยหรอ บ้านคุณลุงก็หาย คุณลุงพานป่านะครับ เหลือแต่บ้านจูนอะ ของขวัญมาแล้ว ก็ยังมีการร้องไห้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยยิ่งร้องหนักเข้าไปใหญ่เลยอะ โอ้โหเสียงร้องแบบ ร้องทรมานมาก ไม่ได้ผล อุ้ยผมขนลุกผมกลัวอุ้ย เสียงฟ้าผ่าครับ อะไรอะซีเหรอจูนร้องใหญ่เลยครับ หรือว่าจูนก็เสียใจที่เรื่องมันเป็นอย่างนี้ อ่ะฮะคุณปู่มาอุ้ยผมขนลุกขนลุกจริงขนลุกสู้เลย เฮ้ยทำไมคุณลุงมีสีเหลืองกับสีนั้น อ่ะฮะเด็กชาย นะฮะสีแตะไม่ได้เหรอแตะได้ไหม อ่ะฮะแตะได้ ของขวัญตัวแปรคือของขวัญหรือเปล่า key item เอาของขวัญมาให้แล้ว อ่าฮะจูนก็เอาของขวัญไปวางถูกไหม จูนเอาของขวัญไปวางแล้วก็พี่สาวก็เดินมาเปิดประตู อือฮึจะไปที่นี่กัน อ่าฮะคุณลุงยิงนก ตื่นเพราะเสียงปืน เด็กชายชวนเล่นบอลก็คือไม่เล่น อันนี้คือประมวลผลประมวลภาพตั้งแต่ตอนแรกอ่ะพี่สาวมา เอาที่เปิดกระป๋องเมื่อคืนนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันว่าพี่สาวก็แอบชอบซีอยู่ จูนอยู่ไหนอยู่นี่ชวนไปปิกนิก ไปที่นู่นกันไหม อะไรอะ ฮะ อะไรอะไทม์ไลน์ใหม่เหรอของจูนเหรอ หรือเราเล่นเป็นจูนเงี้ยเหรอ ไม่ใช่เรายังเล่นเป็นซีอยู่นะครับ กด อ่าฮะตรงนู้นก็เป็นเด็กเอาเราต้องตามแสงไปเหรอ ผมเริ่มงงนะฮะ ถ้าให้ผมเดานะเราต้องมาคิดว่าจริงๆอ่ะใครเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญกันแน่แล้วก็กลับไปที่คุณปู่เพื่อกด try again เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเด็กใช่ไหมงั้นลองไปเปลี่ยนทุกคนเลยดีกว่า เปลี่ยนจากให้ของ เปลี่ยนจากให้ที่เปิดเป็นจักรยานเหรอ อ่ะเปลี่ยนเป็นยิงอะไรยิงปืนพลุแทนอ่าฮะ แปลกๆเหมือนกันอ่ะลองดู ถ้าทุกคนเปลี่ยนเป็นเฉลิมฉลองมีความสุขเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ แล้วอ่ะฮะปั่นจักรยาน มาจอด อันนี้ไม่น่าเกี่ยว เด็กก็เปลี่ยนมาเล่นคนเดียวเงี้ยเหรอ อ๋อเล่นกับพี่สาวเหรอ อ๋อ นี่ไง จะเอาของมาคืนแต่ว่าเอามาเล่นกับพี่สาว อ๋อ เล่นมาโยกับพี่สาวอะ เอ้า อ๋อ ถ้าเป็นมาโยพี่สาวเล่น แต่ถ้าเป็นฟุตบอลพี่สาวเตะไม่เป็น อ๋อ พี่สาวก็ใจดีอยู่นี่นา อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ จูนก็เอาของขวัญมาวางเหมือนเดิมนะครับ อ๋อฮะ แล้วไหนดูซิว่า คุณลุงยิงปืน แล้วซีจะตื่นไหม ยิงพลุอ่ะ อ่ะ หยิบมาผิดกระบอก <laughs> ซีไม่ตื่น จูนเดินมาปลุก อันนี้ทำลายใหม่จริงนะเนี่ย จุ๊บ มาจุ๊บปลุก น่ารักอ่ะ นี่มีแซนด์วิชด้วยนะ คือยังไงครับ คือยังไง trigger อะไรใหม่ไหม ไม่ได้หรอ ก็คือ หืม ไม่ได้ เฮ้ย หรือว่า ลองเปลี่ยนให้พี่สาวเป็นเหมือนเดิม พี่สาวก็เดินมาให้ของเหมือนเดิม แล้วเด็กก็เล่นคนเดียวล่ะ เล่นมาโยกคนเดียวนะ ไม่ใช่เล่นบอลคนเดียว อ่ะ เดี๋ยวลองดู โอเค แล้วยังไงต่อ ก็คือจูนก็ยิงพลุอ่ะ ลงยิงพลุอ่ะ ก็หลับอยู่ ถ้าเด็กชายเห็นพี่สาว อ๋อ ก็จะชวนมาเล่นอยู่ดี อ๋อ โอเค พี่สาวไม่เกี่ยวแล้ว ไม่ว่าจะปั่นจักรยานหรือไม่ปั่น ก็ไม่เกี่ยว เฮ้ย หรือว่าเราต้องให้เด็กไปเล่นฟุตบอลครับ แล้วให้พี่สาวอะเดินมาส่งของอยู่ดี แต่ว่าคุณลุงอะให้ยิงพลุไปเพื่อที่เราจะไม่ตื่น แล้วถ้าพี่สาวมาเปลี่ยนมาปลุกแทนจูนล่ะ ก็คือกลายเป็นเราตื่นเอง ลองดู ลองดู โอเค คุณลุงยิงพลุเหมือนเดิมถูกแล้ว เด็กเตะบอล อ่ะ ให้พี่สาวปั่นจักรยาน เฮ้ย หรือถ้าปั่นจักรยานแล้วเขาจะมาที่หลังบ้านไหม ถ้าสุดท้ายแล้วพี่สาวมาเอาที่เปิดฝากระป๋องให้เหมือนเดิม ก็ไม่น่าเกี่ยวป่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเดินตีนเปล่าหรือว่าปั่นจักรยานนะครับ อ่ะ ลองดู โอเค อ่ะ เอาที่เปิดมาให้ อ๋อ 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 พี่สาวก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนี่ เฮ้ย กล่องของขวัญเหรอ จะเอาไปเซอร์ไพรส์ซีน่ะ โอ้ย น่ารักจังเลย อ่ะ เงียบๆไว้ แล้วคุณเงียบๆไว้นะ ฮะ อ่ะฮะ ไม่ตื่น อ่ะฮะ ยิงพลุ แล้วจูนกับพี่สาวก็ไม่ได้ปลุกด้วย แล้วหลับยาวเหรอ <laughs> หรือยังไง คืออะไรคุยอะไรกัน โอ้ยเศร้าเศร้า อ่ะฮะ คืออะไร ไปเรียก เอ้ย เดี๋ยวกระจกแตก เอาตื่นตื่นอ๋อ เด็กชายปลุกแทน อ่าฮะ เอ้า เปลี่ยนไทม์ไลน์แล้ว คือเราไม่ได้ไปที่นั่นแล้วครับ เฮ้ย ดูที่รูป อ่าฮะ อุ๊ย จูน คือยังไง อันนั้นแน่ เซอร์ไพรส์ไม่ได้ผลแล้วฮะ ไป ฮะ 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 สุดท้ายก็ไปอยู่ดี ตื่นมาคนเดียวอีกหรือเปล่า โอ้ อันนี้ไม่ใช่เพราะใครและ เพราะซีเองครับ ยังไงอะ สรุปแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ไปขึ้นไปนั่ง เราลองไปดูที่คลังรูปภาพกัน โอ้ย น่าสงสารว่ะ โอ้โห เราจะไปกดที่อะไรอะ ลองกดที่นี่สิ forget อ๋อ ลืมมันไปเหรอ forget อย่าบอกนะว่าเราต้องลืม กดลืมครับ มือสั่นเลย ไม่อยากลืม เฮ้ย โอ้โห โมโหแล้ว โมโหด้วยอะ โมโหด้วย อือหือ อือหือ ผมเข้าใจอารมณ์เลยอะ คือเราทำทุกวิถีทางจริงอะ แต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ในทางที่ดี ประตูเปิด แสงสว่าง อือฮึ ห้องนอนเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ หุย อ๋อ จริงๆ ห้องนี้จะเป็นห้องลูกเหรอ อ๋อ จริงๆ จะเป็นห้องลูก จูน วิญญาณจูนหรือเปล่า ซีหันไปข้างหลังเร็ว จูนอยู่ข้างหลังซี เอ้ย ไม่หันนะ อือฮึ ก็คือห้องลูกนะครับ เหมือนแต่งไว้เสร็จสับแล้วเหรอ หันหลัง หันหลัง ไม่อยู่ โอ้ my god อันนี้คืออะไร คืออะไรอะ ทำไมไม่หยิบดู อยากรู้ ขอดูด้วย จูน อ่าฮะ แล้วก็มีดอกไม้ เด็กชายไม่เกี่ยว พี่สาวก็ไม่เกี่ยว ของหล่นก็ไม่เกี่ยว ลุงยิงปืนดินถล่มอะไรก็ไม่เกี่ยวอ๋อ อันนี้คือที่จูนเป็นคนเขียนเป็นคนวาดคือจูนก็เคยมาแก้ไขอดีตแล้วเหรอวิญญาณของจูนนะแต่ไม่ได้ผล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  หรือต้องไม่มีรถต้องไม่ขับรถของเราเท่านั้น C เฮ้ยนี่คือรูปสุดท้ายหรือเปล่า accept ยอมรับ อือฮึ อ๋อรูปสุดท้ายที่จูนแบบขีดเขียนแล้วแบบกระชากแรงๆนั่นคือรถของเราเองหรือเปล่าที่จะขับไปที่ท่าน้ำครับ ฮะ อ๋อรูปนี้จูนวาดให้ตอนอยู่ที่ท่าน้ำนี่ เปิด ได้เปิดสักทีใช่ไหม จุ๊บก่อนอะจุ๊บ โอ้ยมันวนกลับมาที่เดิมครับทุกคน ฝนตก เดี๋ยวก่อนดูไม่กระตือรือร้นเหมือนตอนแรกที่ฝนตกนะครับ หรือถ้าเราย้อนกลับมาอย่างนี้แล้วซีก็ไม่คิดว่า จะขับรถออกไป หรือเปล่า โอเคโอเคลองดูสิ นี่จะขึ้นรถ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้น ขึ้นแต่ไม่ต้องขับก็ได้ไหม อ่าฮะจูน มองไปที่ C งั้นถ้าไปฝั่งของ จูน จะมีอะไรไหม อ่าฮะเคาะ ทำไมอ่ะทำไมไม่ลงทำไมไม่ขึ้น ลงมาเถอะจูน อ๋อให้จูนเป็นคนขับถ้าสมมติว่าจูนเป็นคนขับแล้วอุบัติเหตุเกิดแล้วซีตายแทนนะ คือซีไม่อยากขับครับเป็นตาบาปไปเลย สตาร์ททีเดียวติดด้วย บอกเธอ บอกจูนว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้นะใช่ไหมเดี๋ยวจะมีเด็กชายมาบังถนนก็น่าจะบอกให้ชะลอรถลงปะ บอกเธอ บอกหรือไม่บอกกันแน่อันนี้คือยังไม่ได้บอกครับ คือจะบอกแต่ก็ไม่ได้บอกคือไม่กล้าบอกกลัวจูนไม่เชื่ออย่างเงี้ยเหรอ บอกเร็วบอกก่อน บอกเร็วเอาจะเข้าไตเติ้ลเกมใหม่แล้วเนี่ย นั่นไงอุโมงค์ทางนั้นถ้าออกไปก็น่าจะเป็น ฮะ หายใจไม่ทั่วท้องเลย อ่าฮะซีเหรอ ควันเหรอ ควันดำเหรอ ตรงนู้น อันนี้คือที่ไหน ความทรงจำเหรอ เดินได้ครับทุกคน เดินได้ละอ่าฮะ ไปที่ควันดำครับ นั่นเป็นรถจริงๆด้วยเหรอ จูน นั่นจูนครับ เจอจูนแล้ว เจอจูนแล้ว อือฮึ จูน ไม่ได้เจอตั้งนาน อือฮึ จะพูดอะไรกัน จับได้ไหม กอด โอ้ย อุ้ยสะอื้นกันด้วย อุ้ยจูนร้องไห้ ซีบอกว่าไม่เป็นไรนะ จูนน่าจะร้องไห้อยู่ครับ จูนก็เสียใจที่เรื่องมันเกิดขึ้น ของขวัญ ของขวัญคืออะไร ของขวัญคืออะไร ยังไม่รู้เลย อือฮึ เปิดมา คืออะไรอ่ะ ขอดูด้วยสิ อุ้ยร้องไห้ ซีร้องไห้เหรอ ถอดแว่นก่อน ไม่ต้องร้องนะ จุ๊บเหม่งอะ ถอดแว่น ใส่แว่น <gasps> ฮะ ฮะ เอ้า ซีตาย บายบายนะซี งี้เหรอ อุ้ยขนลุก นก เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอะไรขึ้น อือหือ ภาพดำไปแล้ว ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ล้อหมุนติ้วติ้ว จะค้างป่ะเนี่ย ใน Nintendo Switch จะค้างป่ะเนี่ย ค้างเหมือนใน PC ป่ะ โอเค โอ้ กลายเป็นนั่งคนเดียวแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย ซีป่ะ โอ้ย เด็กชาย เอาดอกไม้มาให้เหรอ อ๋อ ลูก ก็คือดอกไม้สีม่วงที่เราให้ตั้งแต่ต้นเกม แม่เป็นไร แม่ไม่เป็นไรลูก โอ้ยกอด ลูกเป็นตัวแทนของพ่อจริงๆครับ ของขวัญล้ำค่า นี่คือของขวัญหรือเปล่า โอ้ เป็นเกมที่ดีมากๆครับ ดีมากๆ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกมนี้มอบให้กับเรานะฮะ ก็คือเราควรที่จะให้เวลากับคนที่รักเรา และคนที่เรารักให้มากๆนะครับ ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายไป เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วผมก็คิดว่าตอนจบของเกมจริงๆ ก็น่าจะเป็นการที่จูนรอดนะ แล้วก็มีลูกออกมา ผมคิดว่าถ้าซีรอดอะซีก็จะอยู่คนเดียวอย่างทุกข์ทรมานครับ ทรมานมากแน่ๆ เพราะดูจากการที่ตอนเราได้เล่นเป็นซีใช่ไหมฮะ ซีก็ยังจมอยู่กับอดีตที่โหยหาจูนนะครับ จะเข้าไปแก้ไขนู่นนี่นั่นก็ไม่สามารถทำได้ สุดท้ายก็กลับมา loop เดิม ซีก็เลยให้ตัวเองเป็นคนที่เสียสละแทน แล้วกลายเป็นจูนอยู่แทน แล้วจูนก็มีลูก ลูกเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนเป็นของต่างหน้านะครับของซี ให้จูนรู้สึกว่าโอเค เรายังเคยมีความรู้สึกดีกับคนคนหนึ่งอยู่ โอ้โห มันดีมากๆครับ ดีมากๆจริงๆ ก็โอเคครับสำหรับ Last Day of June นะครับ part สุดท้ายก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็นิดนึง ตอนนี้ผมได้ทำระบบ Donate เล็กๆ น้อยๆ ไว้ใต้ description ด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ชอบในผลงานของผมชอบในตัวผมนะฮะ และอยากสนับสนุนกันก็สามารถ donate ได้นะครับ ไม่ต้องมากก็ได้ครับผมก็เล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้แล้วนะครับ ก็สำหรับ Last Day of June part สุดท้ายก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ผมขอไปก่อนนะครับ เกมหน้าจะเป็นเกมอะไร ก็เดี๋ยวคอยติดตามกัน สวัสดีครับ